สวัสดีครับทุกคนผมตัว LTjourney นะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาหาไอติมอร่อยอร่อยทานครับตรงนี้ก็จะเป็นแบบพวกสตรีทฟู้ดนะครับเป็นร้านที่อยู่ริมถนนเลยแต่ร้านนี้เขาเปิดมาประมาณปีกว่าแล้วพอดีมีน้องๆแนะนำมาครับว่าผมเขามาทานร้านนี้แล้วอร่อยก็เลยอยากพาทุกคนมาจะอยู่ไม่ไกลจากโรงพยาบาลบ้านแพ้วนะครับทุกคน ถ้าใครมาตรงนี้ก็คือถนนเส้นพระประโทนบ้านแพ้วครับทุกคน จุดเด่นของไอติมที่นี่ที่ทำให้ผมพาทุกคนมาที่นี่คือเขาจะมีไอติมกะทิซึ่งไอติมกะทิของที่เนี่ยร้านเนี้ยนะครับเขาจะ ทำจากมะพร้าวน้ำหอมของบ้านแพ้วทุกคนรู้อยู่แล้วแหละว่ามะพร้าวน้ำหอมของบ้านแพ้วเนี่ย มีขึ้นชื่อขนาดไหน ไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในดีกว่าว่าเขามีไอติมอะไรให้เรากินกันบ้างแต่ก่อนจะเข้าไปฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ LTjourney ด้วยนะครับพร้อมยังทุกคนไปเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันครับเป็นร้านเล็กๆเป็นเหมือนสตรีทฟู้ดริมถนนแต่ไอติมเด็ดแน่นอนไป ตรงนี้ก็จะเป็นไอติมที่เราสามารถเอากลับบ้านได้ครับทุกคนเนี่ยมีหลายรสเลยนะ อันนี้ซื้อกลับบ้านได้ครับส่วนเป็นกระปุกเนี่ยทุกคนดูนะน่ารักเลยนะ เขาขายกระปุกละสามห้าสามกระปุกร้อยนะทุกคนดูดิน่ารักนะ อย่างที่บอกทุกคนไปนะครับไอติมมีอยู่ทั้งหมดสิบหกรสชาติเนี่ยเรามาดูเราก็มาเลือกรสตรงนี้ได้เลยทุกคน สำหรับคนที่ไม่ชอบทานพวกกะทิใช่ไหมทุกคนก็สามารถสั่งไอติมทั่วไปได้เลยใครมาเป็นครอบครัวก็พ่อแม่นะมาลองแนะนำอยากให้ลองทานไอติมกะทิที่นี่ตอนนี้ก็มาอยู่กับเจ้าของร้านนะครับคุณตั้ม
ครับสวัสดีครับ
ร้านนี้ ร้านนี้เปิดมานานยังครับคุณตั้ม
ก็เปิดอ่าได้ประมาณปีครึ่งครับ
ประมาณปีกว่าๆเนาะ
ครับผม
ถ้าใครจะมาทานร้านนี้แนะนำว่าตั้งอยู่ตรงไหนอะไรยังไงเอ่ย
เอ่อตั้งอยู่เส้นเอ่อถนนบ้านแพ้วพระประโทนนะครับก็วิ่งเอ่อถ้าวิ่งจากพระประโทนก็วิ่งมาประมาณยี่สิบโลครับจะเจอเอ่อไฟแดงที่สองจะอยู่ตรงแยกไฟแดงครับเอ่อเขาเรียกว่าเอ่อแยกไฟแดงกระโจมทองครับ
อืม แยกไฟแดงกระโจมทองถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะขึ้นอ่าขึ้นเพจขึ้นอะไรไว้ให้แล้วก็สามารถติดต่อสอบถามเส้นทางอีกทีได้ในเพจได้เลย
ครับผม ได้ ครับผม
ร้านนี้นี่มีเปิดปิดวันไหนบ้างครับเนี่ย
ก็เปิดทุกวันครับเอ่อเปิดตั้งแต่แปดโมงปิดประมาณหกโมงเย็นครับ
อ๋อประมาณนั้นแล้วสมมติถ้าใครมากินที่นี่เมนู signature ที่อยากแนะนำจริงๆเลยคืออะไรเอ่ย
เอ่อก็จะเป็นเอ่อไอศครีมในกะลาครับก็จะเป็นเอ่อรสกะทิ กับรวมมิตรครับ
อ๋อ
ที่จะเป็นเอ่อตัวขายดีครับ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองสั่งเมนู signature ดูแล้วกันนะครับแล้วมีอะไรอย่างอื่นอีกที่จะแนะนำไหมสมมติเขามากันหลายคนเงี้ยเขาสั่งไอติมกะทิไปแล้วมีอย่างเมนูอื่นแนะนำอีกไหมครับ
ก็ยังมีเอ่อเป็นน้ำช่อมะพร้าวครับ
น้ำช่องช่อมะพร้าวอ๋อ
ใช่ครับเป็นเอ่อจะเป็นออร์แกนิกครับเป็นคล้ายๆจะคล้ายๆน้ำตาลสด
อ๋อ
แต่จะจะไม่เจือปนครับจะไม่เอ่อผสม
อันนี้ก็แปลกอันนี้ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันน้ำช่อมะพร้าวเป็นไง
ครับผม ก็เอ่อตัวเนี้ยก็คือจะใช้วิธีการเอ่อเขาเหมือนกลั่นจากช่อเอ่อของดอกมะพร้าวอีกทีหนึ่ง
ครับ
จะหยดออกมาเป็นน้ำอะฮะจะคล้ายๆกลิ่นสีเอ่อรสจะคล้ายๆน้ำตาลสดแต่จะไม่เจือปนอืมใช่ครับ
อ๋ออ๋อ นี่ครับทุกคนผมได้น้ำช่อดอกมะพร้าวมาแล้ว ผมไม่เคยทานนะ นี่คือครั้งแรกที่ได้เห็นน้ำช่อดอกมะพร้าวเลย เมื่อกี้คุณตั้มเขาแนะนำมา เดี๋ยวเราลองมาทานกันดีกว่าว่าเป็นยังไง แต่เขาว่ามันเป็นแบบน้ำหวานจากธรรมชาติเลยนะครับ ดีต่อสุขภาพด้วย เขามาในแพ็กเกจที่สวยเลยนะทุกคน ถ้าใครทานหวานอยู่แล้วอ่ะก็สามารถดื่มจากขวดได้เลย แต่ผมเป็นคนไม่กินหวานเดี๋ยวผสมกับน้ำแข็งดีกว่า มันจะช่วยลดความหวานนิดนึง เดี๋ยวเราลองชิมแบบ อ่า สดๆจากขวดเลยดีกว่าว่ามันหวานขนาดไหนนะ มันให้ feel ประมาณน้ำตาลสดอะทุกคน หอมอร่อยมาก ถ้าใครไม่ชอบหวานก็คือเราก็เอามาผสมกับน้ำเปล่าได้เลย เอ้ย น้ำแข็งได้เลยทุกคน มันจะช่วยลดความหวาน อันนี้คือที่ผมผสมน้ำแข็งไปแล้วนะ ถ้าใครไม่ชอบหวานนี่คือจะพอดีเลยอ่ะ หอมมากทุกคน เฮ้ย ชื่นใจอ่ะ แล้วสำหรับใครที่ชอบหวานนะ ก็ดื่มในขวดนี้ได้เลยครับ ใครที่เป็นสายทานพวก อ่า น้ำตาลสดน้ำอ้อยอยู่แล้วเนี่ย น่าจะชอบ feel เนี้ย นี่เป็นน้ำช่อดอกมะพร้าว ขวดแรกที่ผมเคยทานเลยนะ อร่อยอ่ะ ติดใจเลย เดี๋ยวเราลองมาทาน อ่า ไอศครีมกะทิสดที่เป็น signature ของเขาดูครับ ผมสั่งไปละ เดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวมา ครับทุกคนก็ผมสั่ง อ่า ไอติมกะทิสดมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกัน อืม กลิ่น กลิ่นไอติมกะทิสดนี่คือหอมหวานมันมากนะครับทุกคน แต่มันไม่ได้หวานโดดจนเกินไปนะ มันเป็นความหวานที่กำลังพอดีเลยอะ ผมไม่ผิดหวังร้านนี้ที่มาตามคำที่น้องๆเขาแนะนำมา เขาจัดเสิร์ฟมาในเนี่ย อ่า มะพร้าวอ่อนอย่างนี้เลย อย่างที่ผมบอกนะครับ มะพร้าวที่เนี่ย เขาจะใช้มะพร้าวจากบ้านแพ้วเลยนะ มันเป็นนมสดแท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันจะให้ feel ประมาณ อ่า เหมือนน้ำมะพร้าว เหมือนน้ำมะพร้าวปั่นอะ feel ประมาณนั้นเลยครับ หอม แล้วเหมือนมีนมอะ ที่สำคัญคือใช้นมสดแท้ๆเลยอะ ไม่มีไม่มีนมผงมาปนนะครับที่นี่คือจะใช้นมสดแท้ๆเอามาผสมทำเป็นไอศครีมเลย หอมมาก แล้วก็จะโรยถั่ว นะโรยถั่วแบบนี้ใช่ไหม มีเหมือนท็อปปิ้งมีอะไรอย่างงี้มาด้วย ก็เด็กๆน่าจะชอบเลย feel ท็อปปิ้งเงี้ย อืม ท็อปปิ้งนี่ก็หอมมากนะ หอมมันแล้วก็ ไม่หวานโดดจนเกินไปสำหรับผมนะ ความหวานคือพอดีผมเคยกินไอติมที่มันหวานแล้วมันโดดปี๊ดไปเลยใช่ไหมแต่อันนี้ไม่ใช่แบบนั้น อืม ถือว่าคิดถูกที่มาแวะตามที่น้องๆแนะนำมา อืมข้างในมีมะพร้าวอ่อนด้วย ข้างใต้อะจะมีมะพร้าวอ่อนเห็นไหมเป็นชิ้นๆไงเลยโหมะพร้าวอร่อยมากอ่ะ เป็นเนื้อมะพร้าวอ่อนอ่ะ อืม เด็ดมากครับ อืมมาชิมข้างใต้มันบ้างเมื่อกี้ผมยังตักลงไปไม่ถึงข้างใต้นะ ข้างใต้นี่จะมีลูกชิดนี่ทุกคน คืออร่อยเลยอ่ะ มีข้าวเหนียวด้วยเนี่ย feel นี้ผมชอบมากนะที่เป็นเหมือนใครเคยกินไหมที่เป็นขนมปังแล้วมีข้าวเหนียวอยู่ในขนมปังนั่นน่ะเออ feel ประมาณนั้นน่ะ เนื้อข้าวเหนียวก็หอมนะ เป็นเหมือนพวก คล้ายๆข้าวเหนียวมูนที่เรากินกับอ่า มะม่วงอ่ะประมาณนั้นเลยอ่ะ นี่เผื่อแป๊บๆนี่ กินหมด เขาเรียกอะไรอ่ะจะเรียกชามก็ไม่ได้นะมันมาอยู่ในกะลาแล้วกันนะอร่อยอ่ะ สำหรับร้านไอติมป่ะล่ะตรงนี้นะครับถ้าใครผ่านมาเส้นอ่าพระประโทนบ้านแพ้วนะทุกคนก็อยากแนะนำให้ลองมาแวะทานกันดูนะครับไอติมที่นี่ราคาไม่แพงแล้วก็อร่อยมากเป็นกึ่งๆเหมือนสตรีทฟู้ดเลยเป็นร้านริมถนนเนาะเป็นร้านริมถนนธรรมดานะครับร้านไม่ได้ใหญ่ แต่ว่ารสชาติไอติมคือเด็ดมากเรียกว่าเป็นคาเฟ่ไอติมได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้ครับทุกคนฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้แล้วเดี๋ยวผมเจอร้านอร่อยๆในโซนนครปฐมโซนบ้านแพ้วนี่เดี๋ยวจะมานั้นมาแนะนำทุกคนอีก สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับทุกคนสวัสดีครับ
I know you told your friend you're not okay.